เจ๊
ทำอะไรครับ
มาตรวจดู
มาตรวจงานเหรอครับ
ตรวจงานการบ้านเด็กๆยังไม่เสร็จเลย
คุณครู
<laughs> หล่อจังเลย
คุณครูพีเคมาทำอะไรครับ คุณครูพีเคครับ คุณครูพีเคมาตรวจงานเหรอครับไหว หน้าตาตลกมาก คุณครูครับ คุณครูมัดจุกด้วยนะครับ ครูครับ ครูไปไหนแล้วครับ อุ๊ยอุ๊ยคุณครูใส่แว่น คุณครูทำแว่นหล่น เจ๊เอ๋ เจ๊เอ๋ คุณครูเคี้ยวขาแว่นเล่น คุณครูครับ ฮัลโหล
เก่งทำอะไร
คุณครูทำอะไรอะคุณครูเคี้ยวขาแว่นทำไม เดี๋ยวก็จึ๊กเข้าคอออกก่อน อ๋อพอพอพอขอคืนขอคืน เอาอย่างอื่นเล่นแทนคุณครู เดี๋ยวมันไหลเข้าคอ เดี๋ยวมันทิ่มลงคอลูก ไม่คืนด้วยพอ ทำไงดี คุณครูครับ เอ๋ ขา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  อย่าให้อย่างนี้ อย่าให้เล่น คุณครูครับ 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 ฮัลโหล ทำอะไรลูก ยิ้มกันยิ้มกัน ไหนคุยซิคุยซิ อันนี้คุยใช่ไหม ภาษาอะไรคะ ภาษาอะไรล่ะ ภาษาอะไร ตุ๊กตาญี่ปุ่น ตุ๊กตาญี่ปุ่น คุยภาษาอะไร อันนี้คือเสื้อเผื่อไซส์ใช่ไหมครับ ไหน ให้ดูซิเสื้อเผื่อไซส์เป็นยังไง <laughs> คุมขาแล้วนะครับ คุณแม่ซื้อเสื้อเผื่อไซส์ให้ ใช่ไหมครับผม ซามูไรน้อย กางเกงไปไหนอะไม่ใส่กางเกง บุมบุมบุม คุยหน่อยคุยหน่อยคุยหน่อย มุดมุดมุดนะครับ คว้าขวดนมกินเองนะ
ไม่ไปนอกเลย